กินแน่ชวนกันไปกินต้มปลาทูแซ่บๆขอบคุณมากมายขอบคุณมากมายนะจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณนะคุณนายเลขาบอกว่าเตรียมตัวเปิดบ้านนะคะ ขอบคุณคุณนายค่ะที่มาเยี่ยมมาเยือนมาเป็นกำลังใจ เพื่อนๆชมนะคะ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศริมคลองบ้านสวนริมคลองเนาะ บ้านสวนริมคลองของเราลม creator สูงวัยค่ะ ก็จะใส่เสื้อผ้าที่แบบว่าเตือนตัวเองให้รู้ว่าวันนี้วันอะไรนะจ๊ะ มีความสุขมีความสุขในทุกๆวันเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะทุกคนเนาะก็ ชวนค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเขาไปชมคลิปชมหนังให้เพื่อนๆเนาะไปชมคลิปชมหนังให้เพื่อนๆ Teacher how are you today? ได้นะได้สวยนะคะขอบคุณดวงตาสวยๆเนาะ สวัสดีบอกความสุขค่ะวันนี้แต่งหน้าสวยไหมคะวันนี้ไปร้านแต่งหน้ามาค่ะไม่ได้แต่งเองค่ะวันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเอง ไปแต่งที่ร้านเอื้องฟ้าค่ะร้านซีเดอร์ล่างหลอนๆหลอนๆเนาะก็เว้าหยอกน้อง น้องจันเจ้าเพิ่นเป็นผู้ไว้ผู้ครองเนาะ คุณจันเจ้า เห็ดรวมเห็ดอะไรหลายๆอย่าง จะเป็นมะขามเปียกจะอร่อยนะคะจะได้ไปทานด้วยคุณมาริวันก็บอกว่าส่งกำลังใจจ้า สวัสดีพี่มาริวันนะคะสวัสดีกินสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะพี่ขุนปางก็บอก สวัสดีจับมือกันเนาะเพื่อนๆจับมือกัน เตเตสัทธสิสินา มุนินาสมทัคคาตาภาวิตาพหุลีกตาสังวันตันติอภินพูดให้ฟังนะคะรู้อย่างไรก็พูดไปอย่างนั้นเนาะสุทินีบตัวพี่น้องเด้อน้องขอตัวนะงานเราก็จะเดินหน้าไปในทุกๆวันเดินหน้าไปในทุกๆวัน สวัสดีบอกรักทักกันเนาะสวัสดีเป็นของทุกอย่างจะเป็นของบ้านๆเนาะเป็นของบ้านๆของพี่มะลิวัน คุณสมจิตก็ทัก พี่จ่าก็เข้ามาแล้วจ้ะพี่จ่าก็มาทักทายค่ะ วิริยมปีติปัสสติโคชังคาจตถาปะเล สมาทุเปโคชังคาสัตว์ก็บ่ายก็1 ชั่วโมง คือว่ารอบละ1 ชั่วโมงครึ่งเนาะ ผักเก่าผักแก่ผักกระโตวาใช่งานเราก็จะเดินหน้าไปในทุกๆวันเดินหน้าไปในทุกๆวัน สวัสดีบอกรักทักกันเนาะสวัสดี บอกรักทักกันทุกวันทุกวันมีความสุขจ้ะ บอกรักทักกันทุกวันมีความสุข ขอบคุณมากทุกคนเนาะคุณมารีวันก็ชวนเพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะคะทานที่บ้านคุณมารีวันนะคะ ต้มโป๊ะแตกร้อนๆเลยเนาะ ห้องโน้นห้องนี้ไป เราจะได้มีเพื่อนกันเยอะๆเวลาโพสเราก็แชร์ไปจ้ะ แชร์ไปในกลุ่มแชร์ไปกลุ่มโน้นกลุ่มนี้สารพัดกลุ่มแหละนะเห็นจ้า แม่สุนีเชื้อแรงจ้าโอ้ยเนาะเชื่ออีหยังเนาะ <laughs> กอดกอดนะคะกอดกอดเลยนะจ้ากอดกอดพี่น้องเราไว้ทุกคน บอกรักกันทุกวันมีทั้งโคอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชรีกรณิโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกัสสาติเห็นจ้า แม่สุนีเชื้อแรงจ้าโอ้ยเนาะเชื่ออีหยังเนาะ <laughs> จากสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจะวิทางเทนตุขีปังปาเปทะ ทำคลิปก็ให้ปังๆเด้อแม่เด้อแล้วเราก็จะไปผ่อนคลาย อิริยาบถของเราผ่อนคลายร่างกายของเรา เราจะออกไปข้างนอกเล่นน้ำคลองที่บ้านแต่ยังไปไม่ถึงทางนู้น <laughs> เมื่อก่อนแม่สุที่นี่ปั่นจักรยานนะคะปั่นจักรยาน ที่วันปังๆจ้า เลี้ยงหลานก็โอ้ยอีเดียวก็บ่ฮู้จักเมียดอกจ้าดมหลานซุมื้อซุมื้อล่ะถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งไม่ค่ะขอบคุณมากมายขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนอยู่ในอ้อมกอดอ้อมใจของสุธินีนะคะสุธินีดีทักทายกับแม่ไพนะคะแม่ศรีนวลก็สวัสดีทักทายกับแม่ศรีไพ แล้วก็ คุณชื่อส่งความสุขให้กันทุกวัน สวัสดีบอกรักทักกันทุกวันเนาะเพื่อนๆ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอให้ระบบเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะขอให้นายท่านมาร์คมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะส่งพลังบวก1 ชั่วโมงเต็ม1 ชั่วโมงเต็มนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะเนาะมันมีร่มไม้ชายคามีร่มไม้ชายคา มีน้ำมีอะไร ก็สดชื่นเลยไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกายไม่ได้ปั่นจักรยานเลยค่ะเดี๋ยวนี้ ฟิตร่างกายไม่ออกเลยนะคะ ฟิตอยู่แต่กับจอ
ใจให้กันและกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน น้องแขก็บอกว่าหวัดดีจ้า น้องแขก็มานาทีสุดท้ายเลยนะจ้า
คุณปางนะคะ คุณมาริวันก็ทักทายคุณปางจ้า ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ พี่มาริวันขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยนี่แหละค่ะ ใครๆก็ชอบแว่นตานะคะ ใครๆก็ชอบแว่นตานี่จ้ะ แล้วคนอื่นก็ใส่ไม่สวยนะคะ ต้องเป็นสุธินีเท่านั้น
กันทุกวันมีความสุขจ้า ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุก
นะ Thank you thank you ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน
ไปเรื่อยๆเด็กๆเนาะ เราก็เป็นสูงวัยที่มีความสุขอยู่ในช่องเดียวเนาะ ทำงานส่งนายท่านมากันจ้า เข้ามาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอต้อนรับเพื่อนใหม่จ้า สวัสดีเพื่อนใหม่ชื่อภาษาไทยอะไรคะเพื่อนขอบคุณกำลังใจค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้ะคุณปางก็บอกเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ที่นี่ก็เนาะ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้ปังๆนะจ้า เติมใจให้กันทุกวันทุกวันเนาะ มาเติมเต็มให้ใส่กันจ่อยๆเลยแล้วยามพ่อกันเนาะ เพิ่นก็เป็นคนดุคนมันจากคนขยันทำมาหากิน เพิ่นก็ไล่สดไปน้ำขายของไปน้ำจ้ะ
ปาง ดูลิเกเพลินจ้ะดูลิเกเพลินเนาะ ความสุขความสุขจ้า ความสุข <laughs> กำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ทุกวัน ขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเพื่อนๆโอมตังอิมินาบุญญกรรมเมนาอิมินาอุตุเสนาจะ ขิปปาหังสุรเพเจวะตันหูปาทานะเชทะนังเยสันตาเนหินา ขอบคุณมากมายเลยจ้า ขอบคุณมากมาย
ค่ะพบกันใหม่ยามบ่ายนะคะ สวัสดี
จ้า แม่สุนีเชื้อแรงจ้าโอ้ยเนาะเชื่ออีหยังเนาะ <laughs> ไม่ว่าสุธินีจะลงคลิปอะไร ลงคลิป สั้นเพื่อนๆก็มาดูลงคลิปยาวก็มาดู คุณมาริวันก็สวัสดีคุณนายน้องเลขานะคะ สวัสดีทักทายกันจ้า คุณนายน้องเลขา สวัสดีเฟซบุ๊กค่ะ สวัสดีบอกรักทักทายทุกคนนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีบอก ตกดีจังเลยลูกดีจังจ้ะอยู่โคราชไม่มีฝน อยู่โคราชไม่มีฝนเนาะ มีแต่ลม มีแต่ลม มีฝนดี คุณมะลิวันก็ทักทายกับคุณจินวิไลนะคะ ทักทายกับคุณจินวิไล ทุกคนขยันจ้ะทุกคนเป็นคนขยันนะคะ ทุกคนขยันตื่นเช้ากันทุกคนเลยค่ะ เป็นคนน่ารักกันทุกคนเลยนะคะ ตื่น
ภาษาอังกฤษนะคะ คุณชื่อภาษาอังกฤษเนาะ คุณชื่อภาษาอังกฤษก็มาทักทายสวัสดีนะคะ คุณชื่อภาษาอัง
ขอบคุณมากมายเลยจ้า ขอบคุณมากมาย ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ ที่ว่ามาเติมเต็มให้นะจ้า รอดื่มจ้า รอดื่ม รอดื่มอยู่นะจ้า สวัสดีมีความก็มีต้นหมากรากไม้หลายเนาะ มีต้นกล้วย มีต้นมะพร้าว มีไร่มีนาจ้ะเนาะ ก็ทำการเกษตรของ เราก็เจอ